สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกัน ต้มหอยมื้อนี้ ต้มหอย เห็นเขากินก็คิดอยาก อันนี้ ข้าวสวย ราด ต้มจืด สิลองกินเบิ่งต้มหอยเบิ่งพี่น้อง อืม เห็ดหูหนู สิลองกิน ต้มหอยเบิ่ง มันจะ เพิ่นว่าหอยโข่งซื้อมาแต่ตลาด เพิ่นว่าหอยโข่ง เสื้อละแนว แนวสิเอาหัวมันออกที่ใส่ละมัน เว้ย อันนี้ผักสด บักถั่ว อันนี้ข้าวสวย ราดต้มจืด อืม เดี๋ยวไปหา ไม้จิ้มก่อน ลองกินเบิ่งพ่อแม่พี่น้องบ่เคยกิน เขียนเพิ่นกินแล้วคิดอยากเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ลองเบิ่งปื๊ดเพิ่นว่ากินหมดได้เด้ค่ะ อันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่เพิ่นว่าหอยโข่งเพิ่นว่า แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อแม่นอยู่บ่ อันนี้หัวมัน <laughs> เบิ่งสิลองกินเบิ่งค่ะพ่อพี่น้องแซ่บบ่ อืม น้ำจิ้ม รสแซ่บ น้ำจิ้มสามรส เปรี้ยวหวานเผ็ด ใส่ข้าวนำก่อน ลองกิน ลองกินเบิ่ง บ่ให้เป็นตัวใดเนาะเป็นหัวหน่อย มันก็หนึบหนับหนึบหนับ แข็งแข็ง ผู้เฒ่าก็สิกินยากอยู่